สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ฉันมีชื่อว่าเอิญนะคะ วันนี้เอิญมีเรื่องราวเกี่ยวกับความรัก ที่เกิดขึ้นกับเอิญเมื่อหลายปีที่แล้ว ตั้งแต่สมัยที่ยังเรียนอยู่ มาเล่าให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังกันนะคะ ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไง ไปรับฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันมีชื่อว่าเอิญนะคะ หนูถือว่าเป็นเด็กผู้หญิงที่หน้าตาดีเลยคนหนึ่ง เพราะว่าหนูจะได้รับคัดเลือกให้เป็นเชียร์ลีดเดอร์และเป็นดรัมเมเยอร์ของโรงเรียนเป็นประจำ และนั่นจึงไม่แปลกที่ทำให้ผู้ชายหนุ่มๆในโรงเรียนนี้ต่างก็สนใจในตัวหนูกันทั้งนั้น แต่ว่าหนูเองก็ไม่ได้สนใจกับหนุ่มๆเหล่านั้น เพราะว่าหนูมีคนที่หนูแอบชอบอยู่แล้ว นั่นก็คือครูทอม ครูทอมเป็นครูมาฝึกสอนที่โรงเรียนในสาขาวิชาพละศึกษา ซึ่งฟังจากนี้แล้วก็คงจะรู้ ว่ารูปร่างของครูทอมนั้นจะดีแค่ไหน ครูทอมเป็นคนสูง บึกบึน และหน้าตาดีคนหนึ่งเลยทีเดียว ฉันแอบชอบครูทอมตั้งแต่วันแรกที่เห็นครูเข้ามาฝึกงานที่โรงเรียนแล้ว สวัสดีค่ะคุณครู ฉันเอ่ยสวัสดีทักทายครูทอม หลังจากที่ฉันแอบเข้ามาหาครูในห้องพักครูในช่วงเวลาพักเที่ยง อ้าว สวัสดีครับหนูเอิญ มีอะไรให้ครูช่วยหรือเปล่า คือว่าหนูมีเรื่องอยากให้คุณครูช่วยหน่อยนะคะ อ๋อ ได้สิครับ มีเรื่องอะไรให้ครูช่วยอย่างนั้นน่ะเหรอ มานี่สิ มานั่งใกล้ๆครู ครูทอม เรียกให้ฉันเข้าไปนั่งที่เก้าอี้ใกล้ๆกับครู ไหนครับ มีอะไรให้ครูช่วย ไหนเล่ามาสิ ฉันเปิดหนังสือที่อยู่ในมือพร้อมกับถามครูทอมออกไป คือว่าหนูไม่เข้าใจตรงประวัติตรงเนี้ยค่ะ ที่คุณครูให้ทำรายงานประวัติของกีฬาวอลเลย์บอล คือว่าเราจะต้องทำทั้งหมดนี้เลยใช่ไหมคะ ฉันยื่นหนังสือให้กับครูทอมดู แต่ในระหว่างที่ครูทอมกำลังจะหยิบเอาหนังสือจากมือฉัน ฉันก็แกล้งทำให้หนังสือหลุดมือ และในระหว่างที่หนังสือหลุดมือลงไปที่พื้นนั้น เราสองคนต่างก็ก้มลง เพื่อที่จะหยิบหนังสือเล่มนั้นขึ้นมา เราสองคนหันมามองหน้ากัน สายตาทั้งคู่ประสานเข้าหากัน เราสบตากันอยู่สักพักหนึ่ง ก่อนที่เสียงโทรศัพท์ของครูทอมจะดังขึ้น แล้วครูทอมก็ต้องเงยหน้าขึ้นไปรับโทรศัพท์ คือว่าอย่างนี้นะครับหนูเอิญ ครูมีธุระด่วนต้องรีบไป เอาเป็นว่าหนูเอิญค่อยมาถามครูวันพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะครับ ครูทอมบอกกับฉันหลังจากที่วางสายจากโทรศัพท์นั้น ก็ได้ค่ะคุณครู เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูมาหาคุณครูใหม่นะคะ และในเที่ยงของวันนี้ ฉันก็แอบมาหาครูทอมตามนัด แต่ก็น่าเสียดายที่วันนี้ คุณครูไม่ได้อยู่ที่ห้องพักครูเพียงคนเดียว แต่ก็ยังมีครูอีกหลายคนอยู่ด้วย ฉันจึงขออนุญาตเข้าไปในห้อง อ้าว หนูเอิญ มาแล้วเหรอครับ ตรงไหนเหรอครับที่ยังไม่เข้าใจ ตรงเนี้ยค่ะคุณครู ฉันเปิดหนังสือให้กับคุณครูทอมดู และก็สอบถาม คุณครูก็อธิบายทั้งหมดให้ฉัน จนฉันเข้าใจ และเดินออกมาจากห้องพักครู แต่ก่อนที่ฉันจะเดินออกมา คุณครูทอมก็เอ่ยขึ้นว่า ถ้ามีปัญหาอะไร ก็ให้มาปรึกษาครูเป็นการส่วนตัวได้นะครับ ก่อนที่คุณครูจะส่งยิ้มหวานให้กับฉัน ซึ่งมันทำให้ฉัน หันกลับไปและยิ้มให้กับครูทอม ขอบคุณมากค่ะคุณครู ฉันเอ่ยขึ้นก่อนที่จะเดินออกมาจากห้องพักครู ฉันกับครูทอม เราจะแอบส่งยิ้มและส่งสายตาให้กันเสมอ ทุกๆครั้งที่เราเดินสวนกัน แต่เราก็ไม่มีโอกาสที่จะได้คุยกันเป็นการส่วนตัวเลยสักครั้ง จนในวันนี้ ครูทอม ตัดสินใจเดินเข้ามาหาฉัน แล้วบอกกับฉันว่า หนูเอิญครับ วันนี้หลังเลิกเรียนไปหาครู ที่บ้านพักครูหน่อยได้ไหมครับ คือว่าครูมีของจะให้หนูเอิญนะครับ ฉันได้แต่ยิ้มและก็พยักหน้า ก่อนที่จะตอบคุณครูทอมออกไป ได้ค่ะคุณครู เดี๋ยวเลิกเรียนวันนี้หนูไปหาที่บ้านพักครูนะคะ วันนี้แทบจะทั้งวัน ฉันไม่มีสมาธิในการที่จะเรียนหนังสือ เอาแต่จ้องมองนาฬิกาอยู่ตลอดเวลา และคิดว่าเมื่อไหร่ที่จะหมดเวลาเรียนและถึงตอนเย็นสักที เพราะฉันอยากที่จะไปหาครูทอมที่บ้านพัก ตามที่เราได้นัดกันเอาไว้ และแล้วเวลาที่ฉันรอคอยก็มาถึง เมื่อเสียงกริ่งหมดเวลาเรียนดังขึ้น ฉันรอให้เพื่อนๆกลับบ้านกันไปหมดแล้ว ก่อนที่ฉันจะเดินไปข้างหลังโรงเรียนแล้วตรงไปยังบ้านพักครู ฉันพบว่าครูทอมยืนรอฉันอยู่ที่หน้าห้อง อ้าว หนูเอิญ ครูรออยู่ตั้งนานแน่ เข้ามาเลยครับ เข้ามาเร็วๆ ครูไม่อยากให้ใครเห็นว่าหนูมาที่ห้องของครู เข้ามาครับ ก่อนที่ใครจะเห็นเข้า ครูทอมเปิดประตูห้อง และฉันเองก็รีบสาวเท้าเดินเข้าไป ก่อนที่ครูจะปิดประตูนั้นลง อ้าว หนูเอิญ นั่งลงตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ จะดื่มอะไรก่อนไหม ดูท่าทางจะเดินมาเหนื่อยๆ หนูดื่มน้ำเปล่าก็ได้ค่ะครู ได้ครับ ครูทอมเปิดประตูตู้เย็น พร้อมกับหยิบขวดน้ำเปล่าออกมา ดื่มน้ำเย็นๆก่อนนะหนูเอิญ ครูทอมส่งน้ำนั้นให้กับฉัน ก่อนที่จะเดินไปหยิบกล่องอะไรบางอย่าง และยื่นมันให้กับฉัน นี่ครับ ของที่ครูอยากจะให้หนูเอิญ รับมันไว้สิ ฉันเอื้อมมือไปหยิบกล่องนั้น แล้วเปิดมันขึ้นออกมาดู แล้วพบกับว่ามันเป็นกระเป๋าสะพายใบเล็กๆน่ารัก ครูทอมมานั่งลงใกล้ๆฉัน แล้วถามฉันว่า เป็นยังไงครับ หนูเอิญชอบไหม กระเป๋าใบนี้ ชอบค่ะ ชอบมากเลย น่ารักดีนะคะเนี่ย หนูเอิญชอบ ครูก็ดีใจแล้วล่ะครับ คุณครูทอมพูดขึ้น ก่อนที่จะยิ้มหวานให้กับฉัน และพูดขึ้นอีกว่า ครูรู้สึกถูกชะตากับเรามากเลย วันนี้ครูมีอะไรจะขอ หนูเอิญจะช่วยครูหน่อยได้ไหมครับ ครูทอมเอ่ยขึ้น คุณครูมีอะไรให้หนูช่วยเหรอคะ บอกมาได้เลยนะคะ หนูยินดีที่จะช่วยครูค่ะ ฉันพูดพร้อมกับส่งยิ้มให้ครูทอม แต่ว่าหนูเอิญต้องสัญญากับครูก่อนนะครับ ว่าจะไม่บอกเรื่องนี้กับใคร สัญญากับครูนะครับ ได้ค่ะครู สัญญา ดีแล้วครับ งั้นรอแป๊บนึงนะ ครูทอมพูดก่อนที่จะลุกขึ้น แล้วเดินไปอาบน้ำ หนูเอิญรอครูแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวครูขอตัวไปอาบน้ำก่อน เดี๋ยวครูกลับมา ฉันนั่งรอครูทอมอย่างใจจดใจจ่อ รู้สึกตื่นเต้นไปหมด และแล้วครูทอมก็เดินออกมาจากห้องน้ำ แต่ครูทอมในตอนนี้ไม่เหมือนครูทอมที่ฉันเคยรู้จัก คุณครูได้เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปมาก ครูที่เคยเป็นสุภาพบุรุษ แต่ตอนนี้ครูทอมไม่ได้เป็นแบบนั้นอีกแล้ว เขาเดินเข้ามาหาฉัน พร้อมกับถามฉันว่า เป็นไงจ๊ะหนูเอิญ หนูว่าครูใส่ชุดนี้แล้ว ครูสวยไหม ครูทอมถามฉัน ฉันอ้ำอึ้งและไม่ได้พูดอะไร เพราะยังตกใจกับสิ่งที่ฉันเห็นอยู่ และไม่เชื่อสายตาตัวเอง ฉันดึงสติตัวเองกลับคืนมา ก่อนที่จะตอบครูทอมไปว่า ก็สวยดีนะคะครู มันก็เหมาะกับครูดีค่ะ จ้า ครูก็คิดว่าอย่างนั้นแหละ ครูก็คิดว่ามันสวยแล้วก็เหมาะกับครูมากเลย คือว่าอย่างนี้นะจ๊ะ หนูเอิญ วันเนี้ยมันเป็นวันเกิดของเพื่อนครู พวกเราน่ะมีธีมกันว่าจะต้องเป็นนางฟ้า ครูก็เลยจะให้หนูเอิญน่ะมาแต่งหน้าให้ครูหน่อย เพราะครูน่ะรู้มาว่าหนูน่ะเป็นดรัมเมเยอร์ของโรงเรียน แล้วหนูก็แต่งหน้าได้สวยเลิศมากเลย ครูก็เลยอยากจะให้หนู มาช่วยแต่งหน้าให้ครูหน่อยได้ไหม เอาสวยๆเลิศๆเลยนะจ๊ะ ครูเชื่อในฝีมือหนูจ้ะ ฉันอึ้งไปเล็กน้อยก่อนที่จะพยักหน้า เสร็จแล้วค่ะ คุณครูลองส่องกระจกดูนะคะ ว่าสวยไหม คุณครูชอบแบบนี้หรือเปล่า ฉันยื่นกระจกให้ครูทอม สวยจ้ะ สวยเลิศมาก แบบนี้ครูเลือกคนไม่ผิดเลยจริงๆ แต่ว่าหนูอย่าลืมนะจ๊ะ ที่หนูสัญญากับครูไว้ ว่าหนูจะไม่บอกใคร เพราะว่าครูอุตส่าห์เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับไม่ให้ใครรู้มาตั้งนานแล้วนะ ค่ะครู หนูสัญญาค่ะว่าหนูจะไม่บอกใคร จ้ะ ดีแล้ว งั้นก็กลับบ้านเถอะนะจ๊ะ เดี๋ยวผู้ปกครองจะเป็นห่วง เพราะอีกสักพัก สามีของครูเขาก็จะมารับครูเหมือนกันละจ้ะ ค่ะครู งั้นหนูกลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ